วันนี้ก็อยู่ในช่องสุขุมพันธ์ เสมขำนะฮะ อันนี้คือฉลาม EP ที่2นะครับ นี่เราปลดล็อกฉลามตัวใหม่ได้ฮะ อุ้ยเฮ้ย กินฉลามกินผู้คน ให้ผู้คนมา มา จะเอาอะไรพวกน้องนี่ทุกคนน้องโหดปะล่ะ อุ้ยนักดำน้ำเหรอ นักดำน้ำเหรอ โอ้ย กินได้หมดเลยกินได้หมดเลย
โหแม่โรงเรียนหนูมีคนติดโควิดด้วยแม่
กินได้
ไปห้องศิลป์แล้วแม่ ฮะโรงเรียนหนูโรงเรียนว่าห้องศิลป์เขาติดโควิดแล้วแม่
ปอรองเท้าที่รัก
เป็นเด็กกับผู้ปกครองแม่ติดหรือเปล่า อุ้ย
ที่รักเหรอ
ไม่
นี่
ใช่แล้วจ้ะ เจ้าขา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินมั่งเลย
งั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะเจ้าขา
กินระเบิดโอ๊ย
จริงเหรอจ๊ะ
ไม่จริงครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่รู้ค่ะเจ้าขา
เฮ้ย อยาก เอาดิ ฉลามเลย เอาต้องใช้เดียวก่อน ทุกคนเราตายอ่ะ
เขาบอกว่าที่หอแม่เดี๋ยวก็ติดอ่ะ
เพื่อแต่ไม่ได้เราเล่นใหม่ได้
หอแม่ติดอ่ะ
ไป15,000เลยนะ
อ๋อแม่อยู่ซอยโรงเบียร์ไม่ใช่โรงเบียร์คืออะไรโรงเบียร์
แล้วทุกคน ฉลามเรา
ไม่รู้จัก
ทำได้ใช้ตัวนี้นะ
โรงเรียนหนูมีคนติด
อ้าวทุกคน ไม่ได้ใช้ตัว เป็นบัตรเทีย โอ้ยแม่น้องไปมาดันทำไมเนี่ย ไม่ฟังเลยอ๋อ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 
ใต้นี้ปวดให้อยู่ใต้นี้
ฉันขอสัญญาจะดูแลเธอเป็นอย่างดี แต่ความเป็นจริงในวันนี้ ไม่อาจยอมสิ้นให้มีเกม ขึ้นมาวันนี้ทำไม แม่ หนูนอนไม่ไปสุดเลยบายเนี่ย
อยู่ใต้นี้
รู้แล้วว่าอยู่ใต้นั้นแล้วทำไมต้องแกล้งพี่ปอดด้วย
ไฟอยู่ใต้นี้ปวดมองไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็นหรอก ไฟก็มองเห็น ไม่เห็นขา
ฉันคือฉลามน้ำเย็น เอาดิเอาดิ เอาดิฉลาม
มันไม่เป็นฉลาม
ไอ้ฉลาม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 ในเรื่องนี้ มีอยู่นะ โอ้เจ็บเลย
อาเปิด
ตายนะทุกคน ทุกคน เราทำคลิปไปกี่นาทีกันแล้วนะ ไม่ได้ดูเลย ทุกคนไปก่อน ทุกคนหาปลากิน หาปลากิน หาปลากินกิน จบเลยจบชีวิตแล้ว
เปิดดูให้อยู่ในนี้
ไป 10 นาทีกว่าแล้วนะฮะ
ไม่มองเห็นไม่มองเห็น
พี่ปวดเล่นอยู่ค่ะบายพี่ปวดทำคลิป
ไม่นอนอยู่
ค่ะ
ก็เห็นขาใบไหม
เราเห็น
เห็นมือน้องใบไหม เห็นมือน้องใบไหม
เห็นสิคะ
เห็นหน้าใบไหม
โอ้ยตกใจ เห็นสิ ขอสัญญา
จ้าเก๋
จะดูแล
ดูด้วย
โอ้ยปลาน่ากลัว เฮ้ยบายดูดิเฮ้ย มันมาน่ากลัว กลัววาน่ะ
ตัวใหญ่เลยเหรอ
กลัวตัว
กัดเลยเหรอปอนกัดเลยเหรอ
ใช่บดกลัววาน เอ้ยนี่แหละ พ่อจะกระโดดขึ้นไป
กระโดดขึ้นไปตาม
เอ๊ะ
จากเป็นตัวใหญ่แบบเขาไหมล่ะ
อยากสิแต่เงินพ่อแต่เพชรพี่ยังไม่พอแล้วเงินด้วย แต่ยังดีนะที่ตอนนี้พ่อก็จะซื้อไอ้นี่ได้โอ้ยฉลามตัวนี้น่ากลัวตายโดนเม็กกัด
ตัวนี้ก็ตอรี่เหรอ
ไม่ใช่โดนเมกะโลดอนกัด โอ้ยน้องบาง
เปิดน้องค่ะ
แม่ทำไมน้องบางต้องฉีดหนูด้วยอ่ะ
จ้าจ๋า คนไม่ต่อสู้ได้นะ
ทุกคนครับเมื่อกี้เราคุยกับน้องเรานะฮะ โอเค
ไม่ปอดไม่ปอดน้องบายอยู่ไหนอ่ะน้องบายอ่ะ
อ่ะมา น้องบายไม่มี
น้องบายอยากเป็นตัว หมา
นี่น้องใบต้องไปกดเลี้ยงให้พี่โปรด นี่ฉลามเมกาโล น้องใบเป็นพี่มิก ไปเริ่มกันน้องมิก น้องเมกาโล
มีน้องมิกาโล
น้องใบเป็นน้องเมกาโล เนี่ยภาพมันดูเท่มากเลยเนาะ
แล้วน้องมิกา
นี่เจอคนเว้ยเจอคน มีคน
นี่ก็ใครเนี่ยเหรอ
น้อง แล้วก็ กิน นะทุกคน เอ้ยฉลามบัด เจอคน กิน ดีนะทุกคน ไป ลงไป น้ำมหาสมุทร ตอนนี้เป็นมหาสมุทรจะมีพี่มิตร นี่เราจะลง
หาเดินมิกาโลดอน แม่
นี่น้องใบเพื่อดำลงมาในน้ำลึกเพื่อมาหาเมกาโลดอน
อ๋อ
นี่ปลาโผล่ลงมาในน้ำลึกมากเลยอุ้ยแมงกะพรุนพวกนี้น่ากลัวอุ้ยอุ้ยไอ้พวกปูพวกนี้กล้ามมันก็ใหญ่มากเลยเฮ้ยมันทำลายพี่โปรดเลย ไม่มีปลากินเลยนี่ปลานี่ปลาหนีกันไป โอ้ยโดนระเบิดตาย
เนี่ย
โปรดโดนระเบิด
แต่ก็เตะนะ
โปรดนี่แหละเตะหน้าบ่าย
บายไม่แรงบายไม่แรง
ปวดก็มีแรงปวดมีแรง
จ้ะ จ้ะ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  ปวดไปคุณไปดิ
ต่อดีกว่า
ปวดไปคุณไปดิ
นี่ เจ็บไหมล่ะ
เจ็บ
เราก็ไม่เจ็บ
โอ้เจ็บเพราะโดนอะไรมา โดนตูดของวายเหรอ
น้องว่าเดี๋ยวดูจุดของพี่เปิดเนาะ ไปน้ำเร็วเลย
ขอดู
หนิงเราด้วยหนิงเราด้วยหนิงเราด้วยหนิง โอ้โหกลัว
หนิงเราด้วยหนิงหนิง หนิง
เอ้ย
แต่พูดกันได้นะ
ทุกคนโอ้เราทำคลิปไป8 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ย
ฉันพูดอะไรอ่ะ
กินมนุษย์ทองกินมนุษย์สีทอง
ขอดู
หนีหลบทัน ทำ ตากรรม รอบผลชนสูตรเลย โดนจริง นี่จะไปกัดมัน
โอ้ดู นั่งไป
เอ้ย เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
โอ้ทำ ขี่หลังนี่บอดเหรอ
พี่บอดเจอปลาฉลาม เราได้ล้านกัน นกสีทองเอ้ยนี่ไงนกสีทอง
เล่นลำเหรอปอด
โอ้ยโอ้ยได้บวกเงินไปตั้งแต่11กว่าบาท
พี่ปอดชนะหรือแพ้
มีบทกินผู้หญิงไปด้วย
ปอดชนะหรือแพ้
พี่เปิดยังไม่แพ้เลย รอผลชนะสูตรก่อนเป๊ะ
ว่า
ไม่ต้องรอผลชนะสูตรแล้วแกตายเลย ไอ้ทำ
ปอดตรงไว้จะยืนข้างเดียวเห็นไหม
ฉันจะไปฆ่าแกได้
อย่างแรง มันมีใครมาเดินเล่น
เธอสาวแม่สาวน้อย น้อยน้ำหนีฉันไปเลย ฉันต้องกินเธอ ฉันจะตาย ฉันกระโดดไปกินนกไม่ได้ ฉันกระโดดไปกินนกไม่ได้เลยต้องใช้เอ็มก่อน ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ฉันอยากกินพวกเธอ อีนี่ มาร์คต้อง
แม่กินขี้หมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไปต่อ
แม่ว่ากินขี้หมาแล้ว
เอ้ยกินนกเอาไปก่อน
ไม่ใจไม่ดี
เอ้ยเจอคน เอาฉัน เจอนกมัน ไอ้นี่โอ้ย โอ้ย ฉันไม่ไหวจริงๆ มันมาแล้ว ฉลามตัวนั้นมันทนมันทรมานมันมาหาพวกเราแล้ว ว้าแม่จะโดดกินไม่เป็นไร แต่กูยังอีกฉันไปรอดก่อน อ้า ฉัน กันค่ะ นี่ครับ อันนี้เป็น เอ้ย อัปเดตโบนัสเพิ่งเลย เฮ้ยอุ้ย จะยิงเหรอเอ้ยนี่ลากลงมากินในน้ำมันเลย ได้เต็มได้เยอะ โอ้เต้นให้สาวดู เล่นอะไรกันนะ อย่างนี้ฮะอีตำรวจเอ้ยไม่ใช่ จะไปก่อน ได้ตัวซี แล้ว เอ้ยได้ตัวซีมาแล้วเฮ้ฆ่ามันเลยฆ่ามันตายมาเลย จ้า โกเด้นรันไม่ทันแล้ว เอ้ย โกเด้นรันเหรอโกเด้นรันโกเด้นรันอย่างนี้ทุกอย่าง โอ้ฉันต้องเก็บ มีปลาฉลามตัวใหญ่ เอ้ยหนีปลาฉลามด้วยค่ะ ปลาฉลาม หนีได้ก่อน โอ้ยไม่พูดเลย ทำเสียง อ้าโบโดนกัด นั่นแหละ ที่ตรงนั้นที่ดี ทำมา แล้วจะสาวจ้า นี่ไม่สาวอ้วนพอ สิ แค่ อภัยแก โอ้เอาเต็ม เราไม่ใช่วันนี้ เราจะผิดอ่ะ โอ้ว่าไปห้องใหม่ มาแล้วนะ มานี่ ฉลามเว้ยไอฉลามนั่นกันดีกว่า เดี๋ยวเป็นฉลาม อีก นี่มันมาเถอะนะ เเลย ไปน้ำโอ้เอาเว้ยยังมีอีกตัว ยังเหลือ หอน รู้มาก่อน นี่ขนาด นี่รู้ตัว ใจแก จะทำอะไรจะ คลิปเราขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ